มีท่านผู้ชมหลายคนเรียกร้องมาว่านิยายภาษาญี่ปุ่นหาอ่านได้ที่ไหนเนี่ย ผมเลยขุดค้นหาว่ามีที่ไหนบ้างที่หาอ่านได้ฟรีๆและถูกกฎหมายด้วยบ้าง วันนี้ผมขอเสนอ ห้า เว็บไซต์อ่านหนังสือนิยายญี่ปุ่นฟรีๆครับ Shousetsuka ni narou yomo dot shosetsu dot com เป็นเว็บไซต์ที่ใครก็ได้สามารถเขียนนิยายลงไปได้เลยครับ คล้ายๆกับเว็บเด็กดีในประเทศไทยของเราเนี่ยแหละ ซึ่งมีนิยายเยอะมากๆ ตั้งล้านกว่าผลงาน ที่ดังๆจากเว็บนี้จนกลายเป็นอนิเมะได้แก่ Re:Zero โคโนซุบะเป็นต้นครับผม โอเคครับ วิธีการอ่านในเว็บนี้นะครับ อย่างแรกก็ง่ายๆเลย มีทั้งแบบ keyword แบบคุณอยากได้ keyword นิยายที่เป็นแนวไหนนะครับ หรือจะเป็นแนว genre ก็ได้เป็นแนวที่คุณอยากอ่าน อย่างเช่นก็จะมีแบบอิเซไคมี horror มีแอคชั่นประวัติศาสตร์มี high fantasy low fantasy อย่างนี้ก็ไปอิเซไคก่อนนะครับต่างโลก แล้วเลือกอันที่คุณอยากจะอ่านนะครับ เห็น title ไหนน่าสนใจก็ลองอ่านดูนะครับ ผมเลือกมั่วเลยแล้วกัน เอาอันนี้แล้วกัน แล้วมันก็จะขึ้นหน้าจอมาแบบนี้เนาะ มีแบบอันนี้เป็นน่าจะเป็นแนวคำนำนะครับคำโปรยคำนำแล้วก็จะมีตอนอยู่หลาย ๆ ตอนเขาก็แบ่งไว้นะครับ เราลองกดเข้าไปเลือกดูเลือกอ่านได้ แล้วเราก็ใช้โยมิตันอ่านนี้ได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่รู้หรือยังไม่ได้ติดตั้ง Dictionary โยมิตันดูคลิปนี้ก่อนได้เลยนะครับ 翻訳破棄は自由の著書อะไรก็ว่าไปอ่านไปเรื่อยๆนั่นนู่นนี่ครับก็ฝึกอ่านได้นี่ถือว่าเป็นเว็บหนึ่งที่สามารถอ่านและมีผลงานเยอะมากๆนะครับผม Aozora Bunko ดับเบิลยู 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 ดอท aozora ดอท จี อาร์ ดอท เจ พี เว็บไซต์ที่รวมหนังสือที่เก่ามากๆ และผู้เขียนได้ขึ้นสวรรค์ไปนานแล้ว จนลิขสิทธิ์หมดกลายเป็นสาธารณสมบัติที่ใครๆก็สามารถเอาไปอ่านได้อย่างสบายใจไม่ผิดกฎหมายครับ ซึ่งจะมีอยู่ หมื่นห้าพัน กว่าผลงานให้ได้อ่านกันอย่างอิ่มๆ แต่ว่าเนื่องจากมันเก่ามากๆเลยครับ เลยทำให้อ่านยากขึ้นเช่นกัน ไม่ค่อยเหมาะกับนักอ่านมือใหม่ครับ และอันที่ผมแนะนำก็จะมีเรื่องอย่างบทจังของนัตสึเมะโซเซกิและเกนจิโมโนกาตาริหรือตำนานเกนจินั่นเองครับ Aozora Bunko นะครับก็จะเป็นเว็บที่มีนิยายเก่าๆเยอะมากๆนะครับที่เป็นสาธารณสมบัติไปเรียบร้อยแล้วของในญี่ปุ่นนะครับก็สามารถอ่านได้อย่างสบายใจนะครับซึ่งถ้าเกิดจะอ่านในเว็บเลยก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันอาจจะเปิดโยมิทันไม่ได้นะครับดังนั้นผมเลยมีลิงก์นะครับจากผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งซึ่งเขารวบรวมนะครับ หมื่นห้าพัน กว่าผลงานของ Aozora Bunko นะครับไว้ก็มีเยอะมากๆซึ่งก็จะเป็นนิยายเก่าๆแบบมีแบบนิยายกริมอย่างเงี้ยหรือจะเป็นของนัตสึเมะโซเซกิอย่างบดจังนะครับก็สามารถพิมพ์ไปได้บดจังเงี้ยเนาะอ่าบดจังอ่าขึ้นอย่างนี้โอ้มันขึ้นโหลดเลยก็เราก็จะได้ไฟล์บดจังมาเนาะแล้วเราไปที่ Tutu e-reader ที่ทุกคนอยากรู้ว่ามันใช้การยังไงนะครับอย่างแรกก็กดลิงก์ที่อยู่ในใต้ description ไปได้นะครับผมแล้วก็กดเนี่ยครับกดที่ว่างๆมันก็จะขึ้นมาเองนี้แล้วเราก็กดไฟล์ที่เราเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้นะครับแล้วกด Open เราก็จะได้ไฟล์บดจังมานะครับแบบจืดๆอย่างนี้แหละเนี่ยก็จะขึ้นเป็นบดจังนะครับแต่ก่อนหน้านั้นนะครับให้ไปที่ setting ฟันเฟืองตรงนี้ก่อนแล้ว copy setting ที่ผมใช้ไปเลยก็ได้ครับแต่ว่าคุณสามารถเลือกนะเอาธีมสีฟ้าธีมสีเหลืองอย่างนี้หรือสีขาวก็ได้นะครับซึ่งผมชอบธีมสีเหลืองนะฟอนต์สามารถเปลี่ยนได้เป็นผมชอบคลีวันเนาะอันนี้ก็เป็น Noto Sans เจ พี ไป font size ผมปรับสัก สามสิบนะครับส สี่สิบ ก็ได้ถ้าเกิดแบบยังไม่ชินกับภาษาญี่ปุ่นแต่ผมเอาใช้ สามสิบ แล้วกันนะครับเบลอ image ไว้นะครับปิดตัวฟุริกานะไว้ hide ฟุริกานะกด on ไว้กด toggle ไว้อย่างนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเรากลับไปที่เดิมนะครับโอเคแล้วก็เลื่อนมาตรงที่มีนิยายนะครับนี่ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้สามารถสแกนได้นะครับโอยายุซุริอย่างนี้เนาะแล้วฟุริกานะคืออะไรก็คือไอ้ตรงนี้ครับที่มันเป็นคำอ่านเนาะของตัวคันจิแบบนี้ที่อ่านยากๆหรือว่าที่ตัวเขาเรียกอะไรผู้เขียนเขาได้เขียนเพิ่มเติมมาอะไรประมาณนี้เนาะก็สามารถกดปิดเปิดปิดอย่างนี้ได้แล้วก็ตัวนับอย่างนี้ด้วยนะ แปดหมื่นสองพัน ตัวอักษรอิ่มๆนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นส่วนของ Aozora Bunko นะครับ Sakura Tadoku Lab เจ จี อาร์ พี จี ขีด ซากุระ ดอท คอม ผมบอกเลยว่าเว็บนี้ครบเครื่องครับเพราะมีทั้งการจับลำดับเลเวลความยากง่ายจาก A ถึง H จากง่ายไประดับกลางครับแถมยังมีหลายไฟล์ให้ได้เลือกโหลดเลือกอ่านและไฟล์เสียงด้วยเช่นกันยังไม่พอถ้าคุณอ่านเสร็จแล้วอยากวัดระดับตัวเองมีแบบทดสอบให้ทำด้วยนะโอเคครับในส่วนเว็บนี้นะครับ Sakura Tadoku Lab เนี่ยก็จะต้องสมัครสมาชิกก่อนแต่มันฟรีนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วก็สร้าง Account ได้นะครับอ่านทุกอย่างครบถ้วนนะเราก็กด accept ไปอ่านทุกอย่างครบถ้วนแล้วก็ accept ไปแล้วก็ใส่ nickname password password อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ภาษาแม่ระดับภาษาตัวเองระดับภาษาญี่ปุ่นของตัวเองแล้วก็ประเทศไปแล้วกด confirm เดี๋ยวมันก็จะสมัครไปเองนะครับแต่ของผมเนี่ยก็มีอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะล็อกอินก่อนนะครับผมโอเคพอล็อกอินแล้วนะครับก็ไปที่ library เนาะโอเคแล้วเราก็เลือกนะครับเลเวลที่เราอยากจะอ่านนะครับผมเอาแบบเริ่มต้นแล้วกันนี่นะคือโมโนอิโตะนะครับแล้วก็มันจะมีแบบอ่านแบบหลายรูปแบบมากนะครับอย่างเช่น EPUB Mobi เอช ที เอ็ม แอล หรือว่าไฟล์เสียงก็ได้ครับถ้าเกิดแบบไม่อยากคิดอะไรมาก เอช ที เอ็ม แอล ก็ได้เหมือนกันนะครับ เอช ที เอ็ม แอล ก็สามารถอ่านสแกนได้ปกติเหมือนกันแต่ส่วนตัวผมผมชอบ EPUB นะครับเราก็กดโหลดมานะครับแล้วกลับไปที่เนี่ยตุตุเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็กด import ไฟล์เอา คุโมโนอิโตะ .epub มาเนี่ยก็จะขึ้นหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะเราก็อ่านได้นะครับมีรูปภาพให้ด้วยอันนี้ก็คือวิธีการใช้งานตัว EPUB ของ Sakura Tadoku นะครับแล้วก็มีส่วนของไฟล์เสียงด้วยนะครับซึ่งสามารถเอาไปฟังได้ซึ่งถ้าพอกดตรงนี้ไปเนี่ยก็จะขึ้นเป็นไฟล์เสียงแบบนี้สามารถไปฟังได้เนาะ
ジェージーアールさくらレベル A。
แบบนี้นะครับ YomuJP ดอท คอม ใครที่เน้น JLPT จ๋าๆเลยหรืออยากติวการอ่านและการฟังก่อนไปสอบจริงเว็บนี้ตอบโจทย์แบบตรงๆเลยครับที่ฮานิดนึงคือมันมี N หก ด้วยแบบ beginner ใน beginner อีกทีหนึ่งซึ่งจะมีทั้งแบบฟรีๆและแบบต้องเสียเงินสมัครสมาชิกครับผมโอเคเว็บนี้ก็จะฮาๆหน่อยนะครับโดยมันมี N หก นะครับผมก็ <laughs> ไปไม่เป็นเหมือนกันอันนี้เราลองกดไปดู N หก กันเลยดีกว่าซึ่ง N หก เนี่ยก็จะมีอยู่อันฟรีๆนะจะมีอยู่สามอันนะครับที่เหลือจะเป็นแบบต้องเป็นสมัครสมาชิกเป็น วาย เจ เอ็ม เท่านั้นซึ่งเราก็ไม่ต้องสนตรงนี้นะครับเราสนแค่ตรงสามอันแรกเนี่ยเลยอย่างเช่นผมเอานี้แล้วกันวาตาชิโนะอิจินิจินะครับโอเคพอกดเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าก็จะมีส่วนของไฟล์เสียงที่สามารถเล่นได้นี่คือส่วนอ่านเนาะและส่วนเสียงก็
今日は日曜日です。
แบบนี้แหละครับมันก็จะอ่านเป็น sequence ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีรูปภาพด้วยค่อนข้างสวยมีคุณภาพดีมากๆเลยนะครับซึ่งก็มีไล่ครับ N หก N หก N ห้า N สี่ N สาม N สอง N หนึ่ง นะครับก็ลองไปใช้กันได้นะครับถือว่าค่อนข้างโอเคเลย tadoku ดอท ออร์ก ถือว่าเป็นเว็บที่ยอดนิยมที่สุดในหมวดหมู่คลังหนังสือที่มีการจับระดับความยากเพราะมีคุณภาพมากๆมีจำนวนเยอะและฟรี อ่านง่าย ไล่ลำดับจาก start ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า cover ตั้งแต่ N ห้า ถึง N หนึ่ง เลยทีเดียว โอเคครับ เราอยู่กับ Tadoku นะครับผมซึ่งเป็นเว็บที่ดีมากๆในเชิงการอ่านแบบจัดลำดับความยากไปง่ายนะครับยากง่ายไปยากสิ โอเคครับ อย่างแรกไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เริ่มจากการไปหาหนังสือฟรีๆของเว็บนี้ก่อนซึ่งก็ไม่ได้ยากเลยครับ เลื่อนลงมาแล้วหาตรงคำว่า 無料の読み物 นะครับกดตัวนี้เลยโอเค แล้วเรากดที่ start ก่อนเลยนะครับสำหรับคนเริ่มต้นนะครับ ถ้าเกิดใครเก่งๆแล้วก็ไปขึ้นแบบศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพิ่งเริ่มก็ start ก่อน ผมเลือกอันแรกเลยแล้วกันอันนี้โอเค แล้วเราก็กด read for free ตรงนี้ได้เลยอ่าซึ่งหนังสือช่วงแบบแรกๆนะครับ level S level start เนี่ยจะอ่านแบบทั่วไปคือจากซ้ายไปขวาอย่างนี้นะครับประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดอ่านเป็นเลเวลสูงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นจากขวาไปซ้ายแบบญี่ปุ่นนะครับจะเป็นแบบนี้แทนแต่ว่าไม่ใช่นะ อันนี้แบบซ้ายไปขวาก่อน แต่ว่าข้อเสียของ Tadoku ก็คือมันไม่สามารถใช้โยมิตันสแกนได้ ดังนั้นก็วิธีมีแก้ง่าย ๆ เลยก็คือ ให้กดที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิด install โยมิตันแล้วเนี่ยจะมี extension แบบนี้ แล้วเราก็กดที่นี่ครับ search ตรงนี้เนาะที่เป็นรูปแว่นขยาย พอได้แบบนี้ปุ๊บ เราทำการแยกหน้าจอมันนะครับ แยกหน้าจอมันแล้ว ไปตรงนี้ ที่เราอ่านเมื่อกี้เนาะนี่เราจะได้เป็นหน้าจอแยกมาอย่างนี้มา แล้วเราก็ search คำที่เราเห็นนะครับที่เราไม่รู้แล้วเราอยากรู้ว่ามันคืออะไรตรงโยมิตัน search ได้นะครับ อย่างเช่นคำว่าอินุอันนี้เนาะซึ่งข้อดีคือมันมีฟุริกานะคือตัวด้านบนนี้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเราก็เขียนฟุริกานะด้านบนลงไปนะครับเราก็จะได้คันจิที่เราเห็นต้องการแบบนี้นะครับเหมือนกันเดเลยนะแล้วเราก็ search อินุคืออะไรอย่างนี้เราก็เปิด dictionary ซึ่งถ้าเกิดเริ่มต้นน่าจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็จะเป็นแบบ dog เนี่ยหมานะครับแล้วเราก็อ่านไปเรื่อยๆได้ เจอคำที่ไม่รู้เราก็แค่ search เท่านั้นเองครับไม่ได้ยากอะไรมากนะ ก็วิธีการใช้มีประมาณนี้ครับผม มี spreadsheet อันหนึ่งครับ ที่ดูแลโดยคุณคุริ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับการจัดระดับ tier list ความยากง่าย มีทั้งอนิเมะมังงะ novels โอ้โห เยอะมาก ๆ เลย แต่คลิปนี้เราดูตรงส่วนของ novels อย่างเดียวกันก่อนนะครับผม อย่างแรกมาตรงส่วนหน้าแรกเนี่ย front page เนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็ไป novel novel เนี่ยก็จะมีตัวจัดระดับเยอะมากนะครับ จาก very easy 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 จนถึงระดับนรกเลย hell นะ อันที่แนะนำก็จะมีอย่างเช่นอันนี้ฮะ Musume ja nakute watashi ga suki nano อันนี้ก็ก็ดีเหมือนกันในเรื่องโอเค ถ้าเกิดอันที่แบบแนะนำก็จะมีอย่างถ้าเกิดเป็นโซนในอันไหนดีนะ easy easy medium นะครับก็จะมีอันนี้คุณน่าจะเคยเห็นเป็นอนิเมะเนาะตัวเอกเนี่ยมี skill ในการเปิดช้อปปิ้งออนไลน์นะครับแล้วทำอาหารได้อร่อยมากอะไรประมาณนี้ หรือว่าอันนี้คนไทยเห็นเยอะมากเลยหนังสืออันนี้ครับกล้าที่จะถูกเกลียดก็ลองไปอ่านได้ถ้ายากๆขึ้นมาหน่อยเนาะ Re:Zero ครับยากนะนี่โอเดไกหรือก็มีคาตานะกาตาริหมอยาบาเกโมโนกาตาริอันนี้ก็จะโซนยากแล้ว อันนี้ก็โซนยากยากนะครับก็อย่างเช่นทันยาหรือเฟดและระดับนรกนะครับก็คือโคจิกินะครับใครอยากอ่านเรื่องอ่าเกี่ยวกับเทพๆนะครับของญี่ปุ่นเนาะส่วนถ้าถามว่าจะหาซื้อนิยายดังๆปัจจุบันแบบนี้จากไหน ก็ซื้อที่ Amazon Japan Bookwalker ได้ครับ แต่จะทำให้มันเป็นไฟล์ อี พับ ที่สามารถใช้ยูมิตันสแกนได้เนี่ย มันยากมากๆ และอาจจะผิดกฎหมาย ผมเลยขอเว้นตรงนี้ไว้ครับ ก็ไปหาเอาเองครับ ในส่วนนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่กระแสตอบรับในคลิป JLPT ภายใน สอง ปีนั้นดีมากๆเลยทำให้พวกเรามีกำลังใจและมีความสุขมากๆเลยครับ ซึ่งพวกเรามีแผนว่าจะทำให้ช่องมีส่วนในเรื่องของเกมมากขึ้น live stream มากขึ้น และยังคงมีความเป็นญี่ปุ่นแบบนี้ต่อไปครับ การันตีความสนุกและความรู้แน่นอน และถ้าท่านอยากสนับสนุนพวกเราให้ทำคอนเทนต์แนวข่าวโอตาคุเกมญี่ปุ่นแบบนี้ต่อไปนานๆ สามารถสมัครสมาชิก Membership ได้นะครับ เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาท ก็จะได้เห็นอัปเดตหลังบ้านของเรา ส่วน ร้อย บาทขึ้นไปจะได้เห็นคลิปสุด Exclusive เห็นคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ และสามารถ Donate ผ่าน TipMe YouTube Super Thanks กันมาได้ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ และพวกเรา yoinmori คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้า ขอให้โชคดีในการเรียนภาษาญี่ปุ่นครับ บ๊ายบาย